ตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคุณกรวีปริศนานันทกุลบริษัท Thaileague จำกัด ผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตรที่ร่วมจัดการแข่งขัน สื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่าน มังกรฟ้าพันธมิตรหลักวงการฟุตบอลไทย ในฐานะผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะขอเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อร่วมสร้างความหวังให้กับฟุตบอล Thaileague ให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ซึ่งมังกรฟ้ามีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนฟุตบอลไทยในการแข่งขัน ตั้งแต่ระดับภูมิภาคที่เป็นรากฐานสำคัญ ไปจนถึงการสร้างความก้าวหน้าให้กับฟุตบอลลีกสูงสุดให้ได้ และยิ่งไปกว่านั้นจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ที่เข้ามาในประเทศไทยทำให้เกิดความกังวลและผลกระทบในทุกๆภาคส่วน ซึ่งรวมไปถึงการแข่งขันฟุตบอลไทย มังกรฟ้าจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุข ความหวังและกำลังใจ ในแง่ของวงการกีฬาให้กับประชาชน ด้วยการเข้ามาสนับสนุนฟุตบอลลีกอาชีพ รวมไปถึงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการแข่งขันฟุตบอล และผลักดันนักเตะหน้าใหม่เข้าสู่วงการฟุตบอลไทยต่อไป ซึ่งในปีนี้ถือเป็นปีที่น่าสนใจอย่างยิ่งที่มังกรฟ้าได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับทางสมาคมฟุตบอล ในการร่วมสร้างนักเตะ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมังกรฟ้าสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการมังกรฟ้าลีกในปีนี้ กับสมรภูมิแห่งความหวังจาก 75 ทีม ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เราเชื่อมั่นว่าจะเป็นอีกปีที่เราจะได้เห็นการแข่งขันชิงแชมป์ที่สนุกและเข้มข้นมากกว่าเดิม ด้วยคุณภาพของวงการฟุตบอลไทย รวมไปถึงการแข่งขันของเหล่านักสู้และทีมหน้าใหม่ ที่พร้อมจะก้าวไปชิงบัลลังก์โดยเชื่อมั่นว่าการแข่งขันในปีนี้จะสนุกตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดสุดท้ายอย่างแน่นอนครับ
ครับขอขอบคุณคุณพัชระเมษยาภรณ์ครับกรรมการบริษัทบลูดราก้อน